สวัสดีครับ มาพบกับแมตช์จำลองไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เก้า ดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ เป็นการเจอของทีมเจ้าถิ่นครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านช้างอารีนาพบกับเยือนของทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี แล้วก็มาเช็คตารางคะแนนกันเลยครับ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่ เก้า ครับ มี สิบ แต้ม และทีมเยือนนครราชสีมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ครับ มี ห้า คะแนน ก็ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพอสมควรครับสำหรับทางนครราชสีมาครับ แล้วเรามาเช็คความพร้อมกันเลยครับ ทางเจ้าบ้านวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ยังจะขาดทางสาสไหประโคนครับที่ความฟิตยังไม่พร้อมครับ แล้วก็เป็นรายเดิมครับที่ยืนทางแบ็กซ้ายก็เป็นเควินอินแกนโซในวันนี้ ส่วนทีมเยือนนครราชสีมาวันนี้มากันพร้อมเต็มอัตราศึกครับ ไม่มีผู้เล่นโดนแบนหรือบาดเจ็บนำโดยเลโดซัมเซาแล้วก็ ทางเดนิสมูเรโลครับหน้าเป้า แล้วก็เช็ครายชื่อ line up กันเลยครับวันนี้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นศิรักษ์เทศสูงเนินครับทางซ้ายคิวินกอนโซเซนเตอร์พันษาแล้วก็เลโตเคลิตครับทางขวานนฤบดินทร์กลางรับอับบาอิสมาตุเลเยฟแล้วก็รัตนากรไหมคามิกลางลุกสุภโชคจิดีคันยุคขวาสุภชัยใจเด็ดหน้าเป้ามาโกเชโปวิชแล้วก็ต่อผู้มาเยือนครับทางนครราชสีมามาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นหน้าใหม่ครับธนชัยหนูลาดหลังสี่ครับทางซ้ายประลองสาวันดีเซนเตอร์เฉลิมเกิดแก้วจับคู่กับยูจุนซองทางขวาณัฐพงษ์สาริยาแดนกลางสี่ครับทางซ้ายอับดุลฮาฟีบือลาเฮงตรงกลางทัชนนท์นคราวงศ์เมธีทวีกุลการทางขวาอามาดูอัตล่าหน้าคู่เลโดซัมเซาแล้วก็เดนิสมูเรโล มาต่อครับไทยลีกสองพันยี่สิบนัดที่ เก้า วันอาทิตย์ครับวันนี้เป็นบิ๊กแมตช์ ศึกดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ บุรีรัมย์กับนครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์บุกแล้วครับแต่ก็ไม่ผ่านแนวรับของโคราชครับ ในแมตช์ที่แล้วของทางบุรีรัมย์ก็พลาดท่าครับแพ้ทางบีจีปทุมไป หนึ่งศูนย์ แพ้ก็อย่างแบบสูสีเลยทีเดียวครับมี วี อาร์ ด้วย เป็นทางสุพนัทเหมือนตายิงเข้าแต่ว่าไม่ได้ประตูครับพอล้ำหน้า แต่ว่าทางทีมเยือนครับนครราชสีมาในแมตช์ที่แล้วก็บุกไปเสมอกับทางสมุทรปราการซิตี้ครับที่ประตู สองสอง ครับ ก็มาชมเกมกันต่อครับจังหวะนี้ทาง นครราชสีมาเปิดบอลมาทางซ้ายแต่เพื่อนร่วมทีมมงออกไปครับน่าจะเป็นอับดุลลาฟีบือลาเฮง จังหวะนี้บุรีรัมย์ได้ทุ่มแต่บอลเข้าทางนครราชสีมาครับมาแล้วครับทัชนนท์ส่งโอ้โห กะจะทะลุช่องทางซ้ายครับแหม เรียนดูอาซัมเซาสปินไปแล้วครับแต่บอลติดที่เคลิตแล้วมาอีกรอบหนึ่ง มาครับอาซัมเซาได้บอลมาที่ประลอง ส่งต่อโอ้อาซัมเซาสวยครับทางซ้ายมาโล่งๆเลี้ยงวนอ้าวไม่สวยเพื่อครับเลี้ยงเข้าในเขตโทษมาแล้วแล้วกดควับโอ้ยติเซฟศิวรักษ์แล้วโอ้ยเอาไปดูอัตลาจะซ้ำไม่ทันครับ มีผู้เล่นบุรีรัมย์เคลียร์ออกมาได้ ทีมเจ้าถิ่นไม่ได้ทักครับทีมเยือนทักก่อนแล้ว เราไปกันต่อครับตอนนี้บุรีรัมย์ต้องเริ่มตั้งเกมใหม่ อัดบาครับเปิดขวามาให้นฤบดินทร์โอ้โหโดนตัด แล้วอับดุลลาฟีฟก็ได้บอลส่งคืนหลังครับ มาตั้งเกมกันต่อครับไปไปมาบอลกลับมาที่โคราช ประลองสาวัสดีครับส่งคืนเฉลิมพงศ์ มาทัชนนท์ครับจิงค่อยๆขึ้นกันมาครับ อยู่จุดซองเปิดขวาทันทีครับให้อับดุลตาล่าแต่โดนสกัดไว้แต่บอลยังอยู่ที่โคราชแล้วก็ไม่ รอดแล้วครับส่งพลาด บอลมาที่บุรีรัมย์ครับแดนกลางที่สุภโชคครับ ส่งบอลต่อมาโกแล้วก็มาจีดี้โอ้โหแต่บอลก็โดนแย่ทันที บอลกลับมาที่โคราชต่อครับ แล้วก็มาพูดถึงสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันครับ โดยส่วนใหญ่ บุรีรัมย์มักจะดีกว่านครราชสีมาใน สิบเอ็ด นัดที่เจอกัน แล้วมาต่อนครราชสีมาบุกต่อครับอับดุลลาฟิฟ เลี้ยงมาเบียดกับรัตนากรครับ เลี้ยงไปเองเบียดโอ้โหเบียดอะไรตะไลเอาไม่อยู่ครับ เจอรัตนากรตัดได้บอลกลับมาที่บุรีรัมย์ ลูกเกมของโคราชแดนกลางเหนียวแน่นครับบุรีรัมย์คงต้องหาช่องยากหน่อย ไปต่อครับอีกาโซมาสุภโชค เลี้ยงโอ้โหไม่ทันไรโดนแย่งไปแล้วครับโคราชได้บอลอีกแล้ว มาแดนหน้าอาซาเซาโอ้โหจะฉีกออกไปครับแต่ไม่ผ่านเกลิตครับ บุรีรัมย์ยังได้บอลต่อครับเปลี่ยนมาทางขวาบ้าง ระบดินเลี้ยงไม่ผ่านอับดุลลาฟีฟครับ แล้วก็ได้บอลต่อโคราชค่อยๆต่อบอลมาทัชนนท์เปิดโอ้โหสปินสวยครับมาให้อับดุลตาลาครับแต่ในกรอบเขตโทษเลี้ยงมาเข้าในเอาโยกไปไม่เปิดเอาจะชิมก็ติดเอาลำแหมหาบอลไม่เจอครับแบบภาษาแย่ออกมา โอ้โหบุรีรัมย์ยัง ต่อเกมไม่ติดเลยครับ แล้วก็เกือบโดนทางโคราชจบด้วยการยิง แต่ตอนนี้ยัง ยิงได้แค่ครั้งเดียวครับแต่บุรีรัมย์เริ่มมาแล้ว จีนี่ขยุกเปิดไปทางซ้ายครับมาให้อีกาโซ วิ่งไปครับโอ้โหแต่ไปรับบอลไม่ทันครับ โดนตัดจากอัมดัวตาล่าโคราชได้บอลต่อ ตอนนี้บอลแยกกันไปแยกกันมาครับ ทางขวาโคราช มาเอาตาล่า ไปไม่ได้ครับเจอบังสามคืนยูจุนซองยูจุนซองแทงยัดมาให้มูเรโลมาเมทีเปิดขวาก็ไม่ถึงในโบสาริยาแต่เอ้าบอลยังอยู่ที่โคราชอีกรอบ ทัชนนท์ครับเปลี่ยนทางซ้ายปะลองแทงเร็วครับมาให้อับดุลลาฟิฟ อับดุลลาฟิฟเปิดมาข้างในครับปูเรโลมงลูกนี้ครับโอ้โห ได้จบด้วยการมงครับอีกแล้วครั้งที่สองครับแต่ยังติดที่ศิวรักษ์อยู่ ทางบุรีรัมย์ชักจะต้องระวังแล้วครับ อย่าให้ทางนครราชสีมาจูนจนเข้าประตูได้ แล้วมาบุรีรัมย์เริ่มทางขวาแล้วครับนฤบดินทร์จะไปเอครับแหมแต่ลูกนี้มีฟาวไปก่อนครับ เป็นทางอับดุลลาฟีบือลาเฮงไปทำฟาวล์นฤบดินทร์ ดูอีกทีครับอาซัมเซาไปเข้าไปเบียดก่อนครับแต่ อับดุลลาฟีบือลาเฮงไปเข้า ซ้อนไปครับจังหวะนี้ก็เลยฟาวไป และบุรีรัมย์ได้ฟรีคิกครับประมาณสามสิบสองหลา อักบาครับเปิดเข้าในหน้ากรอบเขตโทษครับแต่ไปเก็บบอลไม่ได้ครับผู้เล่นบุรีรัมย์ ตัวหมออกมาแต่มีตอนนี้เก็บได้แล้วครับไปอีแกโซครับได้บอล ส่งเข้ากลางครับรัตนากรเปิดมาให้สุภาชัยเอาแล้วลูกนี้ได้ยิงครับโอ้ยสไลด์ยิงทางเฉลิมพงษ์เกิดแก้วพลาดไปแล้วครับจังหวะนี้ แต่มีตัวเคลียร์ออกมาครับเนี่ยแต่เคลียร์ออกหลังแล้วก็บุรีรัมย์ได้เตะมุม เป็นรัตนากรครับเปิดไปแล้วก็เตะมงครับโอ้โห ไม่ได้ครับทางเคลิก โดนบอลมาแต่มีตัวเก็บครับเป็นคายุก เลี้ยงเจอเอาดูอัตลาจะแยกแต่บอลอยู่ที่บุรีรัมย์ครับเคลิกมาต่อรัตนากรขวาครับสุภชัยมาที่นฤบดินทร์ตั้งป้อมเปิดมาแล้วโอ้โหไม่ถึงมาโกเชปวิทครับ โดนมงเคลียร์ออกมาก่อน ผู้มงเป็นนพงษ์สายยาครับมุงออกหลังอีกทีแล้วก็บุรีรัมย์เตะมุมต่อครับเป็นสุภโชค เปิดเข้ามาตรงกลางได้โมครับเอาแล้วมีแล้วไม่โอ้โหซ้ำเข้าไปแล้วครับ โอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นทาง มาโกเชปวิทครับแหม่มงแล้วบอลมันก็ เบาไปครับแต่มาเข้าทางนฤบดินทร์มงซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง ดูบอลซ้ายทีครับ จังหวะนี้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ อยู่กล้องอยู่ตรงหลังสแตนเอาดูอีกทีนี่ชัดๆสุภโชคครับเปิดมาแล้วก็เป็นทาง มาโกเชปวิชครับกระโดดมงก่อนแล้วไปน่าจะชาไปฉลับทางศีรษะของผู้เล่นโคราชครับ แล้วก็มาเข้าทางนฤบดินทร์มงซ้ำเข้าไป เอาละครับจังหวะน้อยแต่ได้ประตูก่อนแล้วครับทางเจ้าถิ่นครับ ยิงนาทีที่สี่สิบสี่โอ้โหท้ายครึ่งแรก กองเชียร์ก็เฮกันต่อเนื่องแล้วตอนนี้อ้าวแล้วเวลาก็หมดแล้วครับทดหนึ่งนาทีแล้วทางโคราชจะบุกแต่ก็ตัวบงออกมา บอลออกข้างครับแล้วทางนครราชสีมาได้ทุ่มต่อ ตอนนี้เป็นโจทย์สุดท้ายของครึ่งแรกแล้วครับอับดุลลาฟิฟทุ่มมาให้อา อาซับเซาครับมงให้เพื่อนแต่ ไม่ถึงแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรก มาจำลองไทยลีกสองพันยี่สิบครับดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำทางนครราชสีมาอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ และเดี๋ยวจะกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อ ชมแล้วครับนาทีที่สิบครับเป็นจังหวะของโคราชก่อนครับ ได้หวาเสียวเป็นทางเรโดซัมซาวครับเลี้ยงหนีสุภชัยกับเรโดเคลิกเข้ามาในกรอบเขตโทษครับแล้วก็กดขวา แต่ว่าก็ติดเซฟที่ศิวรักษ์ครับ แล้วก็มานาทีสี่สิบสี่เลยครับเป็นจังหวะขึ้นนำหนึ่งศูนย์ของทางบุรีรัมย์ครับ เป็นการเปิดมุมของสุภโชคสารชาติครับมาถึงมาโกเชโปวิช กระโดด ดูแล้วน่าจะคู่กับทางเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ มาดูอีกทีครับกระโดดคู่กับเฉลิมพงษ์ครับแล้วก็มงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบอลย้อยแต่ก็เข้าทางเนื้อบดินทร์ก็มงเข้าไป กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ศึกไทยลีกสองพันยี่สิบวันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ครับต้องบอกว่ายกแรก บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอโคราชครับ นครราชสีมาแต่ตอนนี้นครราชสีมามาแล้วครับมาดูตลาเปิดโอ้โหเปิดลึกไปครับเข้ามือศิวรักษ์ เริ่มครึ่งหลังมาทางทีมย่าโมเริ่ม เปลี่ยนเกมบุกทันที แต่ตอนนี้บอลอยู่ที่บุรีรัมย์ครับชิดี้ให้สุภชัยเปิดให้มาโกเชปวีครับโอ้โหสปินกันกับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแต่บอลไม่ วิ่งไปไม่ทันครับบอลมันแรงไปหน่อย ลูออกหลังก็เป็นทางโคราชได้ตั้งเตะบ้าง และแมตช์จริงของคู่นี้ครับจะแข่งกันวันที่ สิบแปด ตุลาครับคือวันนี้ครับผม เตะกันหกโมงเย็นก็อัพคลิป ตอนหกโมงพอดีครับใครว่างก็ดูกันเลยทีเดียว เราไปกันต่อครับโคราชได้บุก มาอาสับซอครับคืนทัชนนท์ ไปซ้ายต่อครับที่อดุลฮาฟิฟ เลี้ยงเจอบางจากฤบินเปิดเข้าในไม่อับดุลตลาครับโอ้โห แต่มีตัวมงสกัดครับเป็นสุภโชคแต่บอลยังได้อยู่ครับที่โคราช ไปขวาไม่ได้ครับส่งมาทางซ้าย ประลองครับมาให้ทัชนนท์คืนเมธี เมธีเลี้ยงไปเองครับโดนแย่งจากทาง อับบาแต่บอลยังได้อยู่ครับผู้สินไปเล่น บอลเปลี่ยนมาทางซ้ายครับทางนครราชสีมาประลอง เลี้ยงจะไปเองจะบังจากทางสุภชัยครับ เลี้ยงล็อกไปล็อกมาจะเข้าในเอาได้เปิดจนได้ครับมาถึงติสบุริโรเอามงชงไอ้อาร์เตาโอ้โห ทำประตูจนได้ครับทางนครศรีมาครับลูกตีเสมอครับ เป็นการประสานงานของแดนหน้าครับเดนิสเวโรมงชงให้อาซัมซาวโมอายิงเข้าไปครับแหม เกมครึ่งหลังเริ่มมาทางนครศรีมาเปลี่ยนเกมได้ทันทีเลยครับมาดูว่าใช้ทีบอลทางซ้ายครับ ปลองสาวดีโยกไปโยกมาเปิดผ่านหน้าสุภชัยใจเด็ดครับมาถึงเดนิสเวโร กระโดดขึ้นคู่กับทาง คิวินแกนโซครับแล้วก็มงชงมาให้อาซัมเซายิงจังหวะเดียวครับแล้วก็ผ่านศิวรักษ์เข้าไป ตอนนี้เริ่มอะไรจะไม่ค่อยแน่ไม่นอนแล้วแม่เกมครึ่งหลังเริ่มเปลี่ยน เอาละครับนาทีที่ห้าสิบแปดครับกราฟิกขึ้นมา กองเชียร์เงียบครับทางบุรีรัมย์ ดูเหมือนจะช็อกเล็กน้อยครับแต่บอลต้องเดินหน้าต่อไปครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ไปต่อเอาบุรีรัมย์แหมสุภชัยจะส่งครับแต่โดนดักทางแล้วครับ บอลเริ่มเป็นของโคราช ตั้งแต่เสียประตูแล้วตอนนี้ฝนตกแล้ว ออตาล่ามาครับขึ้นบอลมาต่อให้ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์เลี้ยงเจอบังจากอักบาครับส่งคืนหลัง เมธีส่งคืน ณัฐพงศ์มาต่ออัตตาล่าบอลอยู่ทางขวาที่นครราชสีมาครับมาอัตตาล่าอีกทีเลี้ยงมาสุดเส้นครับเลี้ยงกลับมาเจอบัง เลี้ยงจี้เข้าในครับเลี้ยงกินตัวเข้าไปโอ้โหโดนสกัดเอาโห ลูกนี้ยังไงครับ ผู้ตัดสินเดินมาหาออตาล่า ดูกันอีกทีครับฟาวอะไร เอาเป็นอินกาโซไปสกัดแต่ออตาล่าแกล้งล้มครับแหม แหมเจ้าตัว จะตบตาผู้ตัดสินครับแต่ไม่รอดครับโดนเหลืองไป กะจะเอาจุดโทษบุรีรัมย์ครับแต่ยากหน่อยครับจังหวะนี้เอามาเอาจังหวะนี้ ได้โอกาสแล้วครับทางบุรีรัมย์ครับมาโคชิปวิทโอ้จะยิงยิงไม่ได้ครับตัวบังเอาส่งเข้าในมาจินี่จินี่จะยิงโอ้โหติดทัชดลเอาบอลยังเคลียร์ไม่ออกแล้วมาต่อโอ้โหยังเขาออกมาได้ครับทางนครราชสีมา แหม โมเมนตัมเกือบเปลี่ยนครับ ตอนแรกโคราชบุกมาบุรีรัมย์กะจะยิงแต่ยิงไม่ได้ตอนนี้โคราชสวนกลับครับแหมแต่บอลไม่ถึงที่อับดุลฮาฟิฟ บอลก็กลับมาที่บุรีรัมย์ เคาะคืนหลังได้ครับมาทางซ้ายต่อครับคิวีแซนโซ เกมเจ็ดสิบนาทีผ่านทั้งสองทีมก็ยังสูสีเหมือนครึ่งแรกเลยครับ บุกไปบุกกลับไม่โกงด้วย มาต่อทางขวาครับนฤบดินทร์บุรีรัมย์ รัตนากรครับตอนนี้เคาะแดนกลางมาทางซ้ายอิกาโซ มาต่อสุภโชคครับเข้าในจีนี่จีนี่แทงเร็วโอ้โหให้เชปวิชไม่ได้ครับ โดนสกัดมาทางนครราชสีมาได้บอลก็บุกทันทีเหมือนกัน มาครับอาซับเซาส่งซ้ายมาทัชดลทัชดลเจอจี้ส่งต่อให้อดุลฮาฟีฟครับ เอาแต่บอลได้เลี้ยงหนีเรื่องบดินเลี้ยงวนมาโอกาสมียังไม่เปิดครับเลี้ยงในก่อนเก็บโทษส่งคืนทัชดลทัชดลไม่เปิดส่งซ้ายให้ประลองประลองก็ แอสซิสต์ได้ครับจังหวะนี้จะเปิดไม่เปิดครับ เลี้ยงมาเอาในกรอบเพียโทษครับเลี้ยงมาให้ทัชดลทัชดลกดโอ้โห กดจังหวะสองครับบอลมันเบาไปติดที่ผู้เล่นบุรีรัมย์แล้วบุรีรัมย์สวนกลับทันทีครับทางขวาทางสุภชัย เลี้ยงยาวครับมาเจอเฉลิมพงษ์ เลี้ยงวนรอเพื่อนก่อนครับได้เปิดเข้าในชันลับโอ้ยแต่มันเบาครับเข้ามือทาง ธนชัยหนูลาดครับ ผู้รักษาประตูมือสองของทางนครราชสีมาช่วงนี้ฟอร์มเริ่มฮอตครับแหม ทางนครราชสีมาก็พักแซมมวนไว้ก่อน แล้วก็มาต่อทางนครราชสีมาบุกทางขวาครับ น่าจะบงสายยา ส่งเข้ากลางมูเรโลครับชิปให้อัตลาอีกแล้วครับ จังหวะนี้ได้บอลมาเอาได้ครับเกี่ยวกลับมา เลี้ยงไป ไม่ล้มครับเลี้ยงไปไม่ล้มครับ เลี้ยงมาต่อเอามีเป้าหมายไม่ยิงโอ้โหส่งสั้นมาให้ทัชดลทัชดลโยกหนีสุภโชคโอ้โหระบอลยังไม่ตายแล้วมามูเรโลโอ้โหจะไปก็โดนแย่งจากจีนี่คันยุก คันยุกจะไปก็โอ้โหแย่งแล้วมาแล้วโอ้โหเมทีแย่งได้ใช้อาร์เซนอลแต่ไม่ถึงครับ แหม ต่างฝ่ายต่างรู้ทันกันครับแหมจังหวะแย่งจังหวะยิง แล้วมาต่อบุรีรัมย์บุอีกครั้งนะครับดาลือบดินทร์จะไปโอ้โหจะโดนเสียบจากทัชดลลูกนี้ไม่ฟาวครับเสียบโดนบอล ลูกออกข้างแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับ เป็นบุรีรัมย์เปลี่ยนสี่เลยครับทอสุภโชคจีดี้คันยุคสุภชัยแล้วก็กิวีแกโซมาครับและส่ง จักรพันธ์แก้วพรหมวัชรกรมโนวรสุภเหมือนตาแล้วก็กรกฎวิริยะอุดมศรีลงมาแทน แล้วจังหวะนี้มีฟาวครับเป็นทาง นครราชสีมาไปฟาวบุรีรัมย์ กล้องจับที่ ทัชนนท์นคราวงศ์ครับฟาวอะไรครับจังหวะนี้ ดูดีครับทัชนนท์ได้บอลเลี้ยงต่อแล้วแหม และเหมือนทางรัตนากรไปเบียดแล้วเจ้าตัวล้มเล่นบอลต่อ แต่ดูๆก็ไม่น่าจะฟาวนะครับผมจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนโคราชจะ ได้ฟาวด้วยซ้ำแต่เป็นบุรีรัมย์ได้ฟาวแทนครับมาอีกที ฟรีคิกมาครับบุรีรัมย์เปิดมาโดมหมกสกัดออกมาครับเฉลิมพงษ์ แล้วก็ไม่ทันแล้วครับผู้สินเป้าจบเกม ทางโคราชมีการเปลี่ยนสองครับแหมแต่ก็ไม่ทันแล้วครับมาจำลองไทยลีกสองพันยี่สิบครับศึกดาร์บี้แมตช์อีสานใต้ครับนัดที่เก้าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับทางนครศรีมาไป หนึ่งหนึ่ง